ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของระเบียบ เกี่ยวกับการประชุมสภาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเราพูดคุยกันไปแล้วในประเด็นของการเลือกประธานสภารองประธานสภาและเลขานุการกันไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ย ในกรณีที่มีการเลือกกันไปแล้วและปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่ประธานสภารองประธานสภาหรือเลขานุการสภาอบต.เนี่ยพ้นจากตำแหน่งก่อนที่จะครบอายุของสภาอบต.ซึ่งอายุของสภาเนี่ยก็คือระยะเวลา4ปีนะครับในการดำรงตำแหน่งแต่ว่าถ้าประธานรองประธานเลขาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปก่อนครบอายุของสภาเนี่ยจะต้องมีการเลือกใหม่ภายในกำหนดระยะเวลาอย่างไรมีหลักเกณฑ์อย่างไรเราลองมาดูในเรื่องนี้กันนะครับ ในระเบียบเกี่ยวกับข้อบังคับการประชุมสภาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในข้อ 15 นะครับเขาได้กำหนดเอาไว้ว่าเมื่อประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาเลขานุการพ้นจากตำแหน่งก่อนครบอายุของสภาท้องถิ่นให้สภาเนี่ยเลือกประธานสภารองประธานสภาหรือเลขานุการเนี่ยแล้วแต่กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ วงเล็บ1กรณีประธานสภาหรือรองประธานสภากรณีว่างใน2ตำแหน่งนี้นะครับให้สภาเลือกประธานสภาหรือรองประธานสภาแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน15วันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงเพราะฉะนั้นนะครับตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาจะต้องเลือกภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างนะครับ วงเล็บ2กรณีเลขานุการสภา ให้สภาเลือกเลขานุการสภา แทนตำแหน่งที่ว่างในการประชุมสภาท้องถิ่นที่มีขึ้นคราวแรกนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกันนะครับตำแหน่งเลขาเนี่ย ถ้าว่างเมื่อไรก็ตามนะครับในการประชุมครั้งต่อไปนะครับในคราวแรกหลังจากที่ตำแหน่งว่างเนี่ยให้มีการเลือกเลขานุการเลยนะครับส่วนประธานและรองประธานเนี่ยให้เลือกภายใน15วันนะครับ ทีนี้ให้ประธานในที่ประชุมในคราวประชุม สภาที่มีการเลือกประธานสภาและเป็นผู้ดำเนินการเลือกประธานสภาเนี่ยรายงานผลนะครับส่วนในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้รายงานผลให้ นายอำเภอทราบ นะครับภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานผลการเลือกประธานสภาท้องถิ่น นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเลือกแล้วก็ จะต้องเรียน แจ้งไปยังนายอำเภอนะครับภายใน7วันนะครับนี่ก็คือ กรณีที่ตำแหน่งของประธานสภารองประธานสภาและเลขานุการว่างลงนะครับเนื่องจากว่า ก่อนครบวาระของสภานะครับนี่คือกระบวนการในการเลือกแทนตำแหน่งที่ว่างนั่นเองนะครับ